สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกันอีกแล้วนะคะ สนุกไทยกับครูบา ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำราชาศัพท์ภาคสองนะคะ ต่อจากชั่วโมงที่ผ่านมาเรื่อง นะคะ เราได้เรียนข้อที่หนึ่งและข้อที่สองไปแล้วนะคะ วันนี้เรามาต่อข้อที่สามก็คือการใช้คำว่าหลวงหรือต้นนะคะ การใช้คำว่าหลวงหรือต้นประกอบข้างท้ายคำไทยแท้นะคะสำหรับพระมหากษัตริย์ หลวงใช้ได้ทั้งกับคนสัตว์สิ่งของนะคะ ต้นใช้สำหรับสิ่งของที่เป็นชั้นดีนะคะเรา ตัวอย่างของ คำว่าหลวงหรือต้นนะคะ หลวงใช้กับคนสัตว์สิ่งของเช่นลูกหลวงแพทย์หลวงเรือรบหลวงนะคะต้นใช้กับสัตว์และสิ่งของชั้นดีนะคะเช่นม้าต้นเครื่องต้นเรือต้นนะคะ ข้อที่สี่การใช้ราชนะคะ การใช้ราชใช้นำสำหรับพระมหากษัตริย์นะคะเช่นราชรถราชธานีนะคะ พระนะคะห้าการใช้พระ การใช้พระนำสำหรับพระมหากษัตริย์นะคะเช่นพระหัตถ์พระมาลานะคะเป็นไงบ้างคะนักเรียนเข้าใจใช่ไหมคะนามนามราชาศัพท์ใช่ไหมคะเข้าใจใช่ไหมคะถ้า นะคะก็คือสรรพนามราชาศัพท์นะคะสรรพนามราชาศัพท์ มาดูพร้อมๆกันเลยนะคะสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนคำนามนะคะบุรุษสรรพนามมีอยู่ด้วยกัน สามตัวก็คือหนึ่งสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง สอง สองสรรพนามบุรุษที่สองแล้วก็สามสรรพนามบุรุษที่สามนะคะเริ่มจากสรรพนามบุรุษที่หนึ่งนะคะแล้วก็ผู้พูดแล้วก็ผู้ฟังนะคะสรรพนามบุรุษที่หนึ่งคำว่าข้าพระพุทธเจ้าผู้พูดบุคคลทั่วไปผู้ฟังพระเจ้ามหากษัตริย์จนถึงพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าและสมเด็จพระสังฆราชเจ้านะคะสรรพนามบุรุษที่หนึ่งคำว่าเกล้ากระหม่อมผู้ชายนะคะผู้พูดผู้ชาย เกล้ากระหม่อมฉันผู้พูดผู้หญิงผู้ฟังสมเด็จพระสังฆราชนะคะ ต่อไปสรรพนามบุรุษที่หนึ่งคำว่าอาตมาภาพผู้พูดพระสงฆ์นะคะผู้ฟังพระมหากษัตริย์และสุภาพชนนะคะ สรรพนามบุรุษที่หนึ่งคำว่ากระผม ผมผู้พูดเป็นผู้ชาย ดิฉันฉันผู้พูดเป็นผู้หญิงนะคะผู้ฟังก็คือสุภาพชนนะคะนี่คือสรรพนามบุรุษที่หนึ่งนะคะ เลยนะคะ สรรพนามราชาศัพท์บุรุษที่สองนะคะสรรพนามบุรุษที่สองผู้พูด อ่าแล้วก็มีผู้ฟังนะคะสรรพนามบุรุษที่สองคำว่าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทนะคะผู้พูดสุภาพชนและเจ้านาย ผู้ฟังพระเจ้ามหากษัตริย์และสมเด็จพระบรมราชินีนาถนะคะ สรรพนามบุรุษที่สองคำว่าใต้ฝ่าละอองพระบาทผู้พูดสุภาพชนผู้ฟังสมเด็จพระบรมราชินีสมเด็จพระราชชนนีสมเด็จพระบรมราชกุมารสมเด็จพระบรมราชกุมารีนะคะนี่คือผู้ฟังนะคะ สรรพนามบุรุษที่สองคำว่าฝ่าพระบาทผู้ฟัง ผู้พูดค่ะขอโทษค่ะผู้พูดสุภาพชนผู้ฟังสมเด็จพระสังฆราชนะคะสรรพนามบุรุษที่สองคำว่าท่านพระคุณเจ้า ผู้พูดสุภาพชนผู้ฟังพระสงฆ์นะคะ สรรพนามบุรุษที่สองคำว่าท่านคุณผู้พูดสุภาพชนผู้ฟังสุภาพชนนะคะนี่คือสรรพนามราชาศัพท์นะคะของบุรุษ ไปเรามาดูสรรพนามราชาศัพท์ บุรุษที่สามนะคะบุรุษที่สามกล่าวถึงนะคะบุรุษที่สามสรรพนามบุรุษที่สามคือผู้ที่กล่าวถึงนะคะ อ่าคำที่หนึ่งคำว่าพระองค์หมายถึงพระเจ้าแผ่นดินนะคะล้นเกล้าล้นกระหม่อมก็หมายถึงพระเจ้าแผ่นดินนะคะทูลกระหม่อมหมายถึงเจ้าฟ้านะคะท่านหมายถึงเจ้านายพระสงฆ์และสุภาพชนนะคะเป็นไงบ้างคะสรรพนามราชาศัพท์เข้าใจไหมคะนักเรียน ถ้าเข้าใจแล้วต่อไปเรามาดูกันต่อเลย กริยาราชาศัพท์นะคะกริยากริยาราชาศัพท์เป็นอย่างไรดูพร้อมๆกันเลยนะคะคำกริยาจะใช้คำว่าทรง นำนะคะเช่น ทรงถือทรงวางทรงพระอักษรทรงพระสำราญ ทรงพระเจริญนะคะเป็นต้นนะคะ จะไม่ใช้ทรงนำหน้าคำที่เป็นราชาศัพท์อยู่แล้วนะคะได้แก่ไม่ใช้ทรงนำคำนำหน้าคำว่าตรัส คำว่าเสวยคำว่าบรรทมคำว่าเสด็จ คำว่าทอดพระเนตรและคำว่าประทับนะคะคำเหล่านี้จะไม่ใช้ทรงนำหน้านะคะนี่คือกริยาราชาศัพท์นะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่าง ของกริยาราชาศัพท์นะคะเช่นบรรทมแปลว่านอนนะคะประทับแปลว่าอยู่ทรงแปลว่าอาบน้ำโปรดแปลว่าชอบผนวดแปลว่าบวชเสวยแปลว่ากินกลิ้วแปลว่าโกรธประชวรแปลว่าป่วย เสด็จแปลว่าไป ตรัสดำรัสแปลว่าพูดนะคะเป็นไงบ้างคะนักเรียนเข้าใจไหมคะนามราชาศัพท์สรรพนามราชาศัพท์และกริยาราชาศัพท์การนำไปใช้ต่างๆถ้าเข้าใจแล้วเรามาทบทวนกันหน่อย ทำแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกทักษะภาษาเรื่องคำราชาศัพท์หน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะคะข้อที่ห้านะคะอย่าลืมนะคะนักเรียนเมื่อทำเสร็จแล้ว กรุณาส่งครูด้วยนะคะครูรอตรวจอยู่นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะนักเรียน ชั่วโมงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ